สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ ใครคือนายกมีคำตอบ จากเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม หกหก มีสองคำถามเท่านั้นที่ประชาชนอยากรู้คำตอบ พรรคไหนจะได้เป็นแกนจัดตั้งรัฐบาล และใครจะได้เป็นนายก อยากรู้ใช่ไหม ถ้าอยากรู้ก็ตามผมมา เดี๋ยวรู้ ตอนนี้มีพรรคยื่นรายชื่อว่าที่นายกของพรรคต่อกกต.แล้วกว่า ห้าสิบ พรรค พรรคที่มีความน่าจะเข้าถึงรอบ สี่ พรรคสุดท้าย ได้ชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย มี สี่ คนจาก สี่ พรรค เรียงไปตามเบอร์พรรคดังนี้ เบอร์ เจ็ด พรรคภูมิใจไทย นายอนุทินชาญวีรกูล เบอร์ ยี่สิบสอง พรรครวมไทยสร้างชาติ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เบอร์ ยี่สิบเก้า พรรคเพื่อไทย นางสาวแพทองธาร ชินวัตร และเบอร์ สามสิบเจ็ด พรรคพลังประชารัฐ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พรรคเพื่อไทยยังไม่ได้ยื่นบัญชีรายชื่อว่าที่นายกของพรรคต่อกกต.คงรอไว้เปิดตัวเพื่อความตูมตามพรรคเดียวโดดๆมั้ง แต่แน่นอนแล้วว่าที่นายกของเพื่อไทยสามคนคือ นางสาวแพทองธาร นายเศรษฐาทวีสิน ส่วนคนที่สามที่ลุ้นกัน อยากให้เป็นโอกอาร์หรือไม่ก็ชลน่าน แต่กลับเป็นนายชัยเกษมนิติสิริ อดีตอัยการสูงสุดผู้ภักดีครอบครัวชินวัตรมายาวนาน เอาละ ได้ตัวสี่พรรคสี่คนในรอบรองชนะเลิศแล้ว ก็พอจะแยกเป็นสองกลุ่มได้ดังนี้ ภูมิใจไทย รวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐ คือกลุ่มรัฐบาลเดิม เพื่อไทยคือกลุ่มฝ่ายค้านเดิม ที่ผมจัดเป็นกลุ่มเพราะเชื่อว่าผลเลือกตั้งที่ออกมาจะไม่มีพรรคไหนได้สสมากถึงขั้นพรรคเดียวตั้งรัฐบาลได้แน่ พรรคที่ได้สสมากแต่ไม่มากพอ ก็ต้องไปรวมเสียงพรรคอื่นๆมาให้ได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงขึ้นไป เพื่อร่วมจัดตั้งรัฐบาล โดยลงตัวกันว่าจะเสนอใครให้สมาชิกรัฐสภาโหวตเป็นนายกในขั้วฝ่ายตนด้วย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้ป่วยการ อากาศยิ่งร้อนๆอยู่ด้วย ผมฟันธงเลย ตัวแทนกลุ่มขั้วรัฐบาลเดิมได้แก่พลเอกประยุทธ์ ตัวแทนกลุ่มขั้วฝ่ายค้านได้แก่นางสาวแพทองธาร ตอนนี้ก็แอนแอน กลุ่มที่จะรวมเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาล ก็คือกลุ่มรัฐบาลเดิม และนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยได้แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ฝ่ายเสื้อแดงเสื้อส้มเสื้อดำ คงถุยถุย ไอ้แก่นี่มันอวยลุงตู่เป็นไปไม่ได้ ยังไงยังไงครอบครัวเพื่อไทยก็ต้องแลนสไลด์ได้จัดตั้งรัฐบาล และนางสาวแพทองธารได้ขึ้นเป็นนายกแม่ลูกอ่อนแง่แง่ ก็ว่ากันไป ผมก็ไม่ขัดกระเดือกท่านเพราะตอนนี้เหมือนไฮโลในถ้วย อยู่ที่ใครหูดีกว่ากันตอนรินถ้วยเป็นสี่ ห้า หก หรือสี่ หก เอี่ยวรู้กันตอนเปิดถ้วยค่ำๆที่สิบสี่พฤษภาโน่นแหละ ลุงตู่น่ะ ไม่ใช่เบลล่ารานีที่ผมจะไปหลงรักหาวิมานอะไร เพราะผมตาสว่างต่างหากจึงรู้ว่าคนไหนราศีเจ้าจับคนไหนราศีโจรจับ และคนไหนเจ้าเล่ห์ไว้ใจไม่ได้กินบ้านกินเมืองและคนไหนไว้ใจได้สร้างบ้านสร้างเมือง ไม่ต้องถามริวจิตสัมผัสหรอก ถามเปลวสัมผัสนี่แหละ ถามปุ๊บตอบปั๊บได้เลย จากสัมผัสแรกของผมนะ วันจับเบอร์พรรคพอลุงตู่จับได้เบอร์ยี่สิบสองเท่านั้นแหละ ยังเปียกๆอยู่เลย แต่เบอร์ยี่สิบสองพลเอกประยุทธ์รวมไทยสร้างชาติพรึบทั้งโซเชียลทั้งติ๊กต็อกผมไถเฟซไปครึ่งค่อนวัน อะไรวะ นี่ ยี่สิบสอง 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 ลุงตู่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 รวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติยึดเต็มพื้นที่ทั้งวัน พี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กคงตกใจ ยี่สิบสองนี่มันรหัสลับล้างข้อครองโลกหรือยังไงกัน มันถึงได้พลึบพร้อมกันขนาดนี้ เบอร์อื่นมีบ้างประปราย แต่โดยเฉพาะเบอร์ยี่สิบเก้าของครอบครัวเพื่อไทยแทบไม่เห็นพูดตรงๆผมไม่เห็นเลยในโซเชียลในวันสองวันที่ผ่านมา หรือมีแต่ถูกรัศมีเบอร์ยี่สิบสองกลบหมดก็ไม่ทราบนะ นี่เป็นสัมผัสแรกกับกระแสจิตจักรวาล ว่าพรรคไหนใครที่ประชาชนจับจ้องสนใจมากที่สุดในการเลือกตั้ง แทนที่จะเป็นแพทองธารพิธาอย่างที่โพลที่สื่อซื้อสร้างกระแสปั่นนำมาโด่งเป็นเดือนๆแต่ถึงตอนไคลแม็กซ์ที่โดดโด่งออกมาตัวเดียวเบอร์เดียวเกลียวกราวโซเชียลกลับเป็นพลเอกประยุทธ์เบอร์ยี่สิบสองซะงั้น ตามมาด้วยเบอร์เจ็ดพรรคภูมิใจไทยของนายอนุทิน เป็นพรรคเดียวกลุ่มเต็งที่ได้เบอร์เลขตัวเดียว นับได้ว่าเบอร์ยี่สิบสองกับเบอร์เจ็ดเป็น magic number คือเลขมหัศจรรย์จู่ๆก็โดดเข้าตาประชาชนเองโดยอัตโนมัติ สัมผัสที่สองของผมก็จาก magic number นั่นแหละ ส่งกระแสสัมผัสไปถึงพรรคร่วมธาตุอีกพรรคคือพรรคพลังประชารัฐเบอร์สามสิบเจ็ด พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติสองพรรคนี้โครงสร้างมาจาก ดี เอ็น เอ เดียวกัน พลังประชารัฐเบอร์สามสิบเจ็ดเป็นเลขต่างค่า เมื่อเอาสามกับเจ็ดคูณกันก็จะได้ยี่สิบเอ็ด แต้มยี่สิบเอ็ดเท่ากับป๊อกกินเรียบรอบวง หมายถึงมีแต่ชนะกับเสมอไม่มีแพ้ ส่วนรวมไทยสร้างชาติเบอร์ยี่สิบสองเป็นเลขค่าเดียวกัน เลขสองสัญลักษณ์ถึงประชาชน เอายี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบสองเท่ากับสี่สิบสาม สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดก็คือเบอร์ภูมิใจไทย สรุป magic number เลขสามชุดนี้คือยี่สิบสอง สามสิบเจ็ดกับเจ็ด คือเลขจิตจักรวาลร่วมธาตุเดียวกัน ฉะนั้น ผลจากเลขมหัศจรรย์นี้คือรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐและภูมิใจไทย จะเป็นสามแกนนำพรรคจัดตั้งรัฐบาลบวกบวกบวกพรรคอื่นๆมาดูทางกลุ่มฝ่ายค้านบ้าง เพื่อไทยเบอร์ยี่สิบเก้า ว่ากันตรงๆถึงวันนี้แล้วแม้แฟนคลับเพื่อไทยชนิดเข้าข้อเข้ากระดูกแดงเองก็ยังจำไม่ค่อยได้ นอกจากไม่สะดุดหูสะดุดใจแล้วยังหาหลักจำอิงแทบไม่ได้ ขนาดชลน่านหัวหน้าพรรคเองตะแบงหัวแทบแตกยังฝืนแบบตลกฝืด ว่ายี่สิบเก้าหมายถึงปิดฉากบิ๊กตู่ จะปิดฉากได้ไง ก็เลขยี่สิบเก้าคือเลขบิ๊กตู่นายกคนที่ยี่สิบเก้าที่เป็นแล้วเป็นอยู่และจะเป็นต่อ เมื่อย่ำหน้าเพื่อไทยแบบย้ำๆจะจะแจ้งแจ้งขนาดนี้ แล้วยังจะกล้าทะแบงไปไหนหือ เพื่อไทยเองก็เหอะ ดูทุกคนจะเซ็งกับเบอร์ยี่สิบเก้าของพรรคมาก เพราะถึงชูทั้งสิบนิ้วมือแถมอีกสิบนิ้วเท้าก็ยังได้แค่ยี่สิบ แล้วจะทำยังไงถึงจะสื่อสัญลักษณ์เบอร์ยี่สิบเก้าให้คนรู้ เรื่องนี้คงต้องถึงปัญญาระดับหัวหน้าคอกหมาเสียแล้วละมั้ง สำหรับก้าวไกลเบอร์สามสิบเอ็ดมีภาษีกว่าเบอร์ยี่สิบเก้าของเพื่อไทยเยอะ ยกมือขวาชูสามนิ้วส่วนมือซ้ายหนึ่งนิ้วชี้ลงต่ำระหว่างเป้า เท่านี้ส้มซอมบี้ก็ร้องอ๋อหัวกับหว่างขาคือก้าวไกล ตาม magic number เลข ยี่สิบเก้า กับเลข สามสิบเอ็ด จัดอยู่ในกลุ่มสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ อนาคตหลัง สิบสี่ พฤษภาก็จะประมาณนั้นเลย ยี่สิบเก้า บวก สามสิบเอ็ด เท่ากับ หกสิบ อ่านว่า หกสิบ หกสิบ หมายถึงแลนสไลด์ ถ้าไหลแหกเลนคือหกหมดชนิดเทกระจาดระเนระนาดไม่เหลืออะไรเลย นี่ยังดีนะ คนไทยอ่าน ถ้าให้คนจีนรุ่นเก่าๆอ่านจะน่าสะพรึงกลัวกว่านี้ หกสิบ สำเนียงภาษาจีนจะประมาณว่า หกเสียบ แง่แก่ทั้งคู่เลย สรุปผลเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาตามรหัส magic number ผลจะออกมา รอยเกวียนทับรอยโค คือเผด็จการจะสร้างเมืองจะแฮตทริกเป็นรัฐบาลสมัยที่สาม ประชาธิปไตยกินเมืองจะแฮตทริกเป็นค้านสมัยที่สาม ลุงตู่แพ้ในโพลแต่ถล่มทลายในพลังเงียบ รู้แล้วเหยียบไว้นะ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ